สนับสนุนโดย The Extra โดยสิงห์เอสเตท
Thairath Talk ครบรอบ 2 ปีเรามีความพิเศษที่จะมอบให้กับทุกคน
เนื่องในโอกาส
ก็ครบรอบ 2 ปีแล้วนะฮะ
อยากให้มีรายการแบบนี้เยอะๆครับผม
น้องลำไยก็ขอให้รายการ Thairath Talk นะคะ
อยู่กับพี่น้องประชาชน
ขอให้ผู้ชมติดตาม Thairath Talk เยอะๆมากๆเลยนะครับ
Happy birthday ค่ะ
ความพิเศษแรก ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีบุคคลแห่งปีมาพูดคุยเรื่องโลกเรื่องสิ่งแวดล้อม
ผมเชื่อนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ได้ทำให้ทำลายธรรมชาติหรอก การท่องเที่ยวเนี่ยครับจะส่งเสริมอะไรหลายๆด้าน ปลูกฝังคนให้เข้าใจในเรื่องของธรรมชาติให้คนได้แบบ ลดการตึงเครียดจากการทำงานไปผ่อนคลาย นอกจากที่การที่เราได้ประโยชน์ต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญต่อมาคือว่ารายได้ที่จะเป็นรายได้เพื่อมาเป็น เงินในการพัฒนาประเทศต่อไปในการพัฒนาในการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป รายได้จากการท่องเที่ยวจึงสำคัญ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าคนท่องเที่ยวจะเข้าไปทำลายเนี่ยครับ ทำไมเราไม่ได้มีระบบการจัดการที่มันดีล่ะ ทำไมในหลาย ๆ ที่ของต่างประเทศเนี่ยเขาถึงมีการจัดการที่ดีและธรรมชาติยังเหมือนเดิม กาลาปากอส เป็นดินแดนที่ในฝันของใครหลาย ๆ คนของนักเดินทาง เป็นที่มาของทฤษฎีชาวดาร์วิน Natural Selection คนไปสัมผัสโลกใต้ทะเลของกาลาปากอสสัมผัสมารีนอีกัวน่าสิงโตทะเลและแมวน้ำและอื่น ๆ อีกมากมายซึ่งเป็นสัตว์หายาก บางชนิดมีที่นั่นที่เดียวในโลก คนได้มีโอกาสไปสัมผัสแต่ทำไมคนถึงไม่ทำลายธรรมชาติเพราะว่าเขามีระบบการจัดการที่ดี เราจะไม่ได้โทษนักท่องเที่ยวเราต้องโทษระบบการจัดการ ครับ
เราเดินทางผิดมาตลอดใช่ไหมพี่ติ๊ก
คือผมว่ามันเหมือนกับว่าเฮ้ยเพราะธรรมชาติพังโทษนักท่องเที่ยว แล้วเราจะมีระบบการจัดการไปทำไมครับเราจะมีหน่วยงานแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้ไว้ทำอะไร ในเมื่อเรา ผมพี่เลและคนอื่นๆเราต่างทำงานแล้วเราก็มีภาษี ในการบำรุงแล้วเราก็ไว้ใจพวกเขา ช่วยเอาเงินของพวกเราเนี่ย
ไปทำประโยชน์
ไปทำประโยชน์ให้ใช่แล้วช่วยปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงตามที่เราไว้วางใจนะครับ เราหวังไว้เช่นนั้น
ความพิเศษที่ 2 บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มาพูดคุยเรื่องประโยชน์ของคำดูถูก
ประโยชน์จริงๆของคำดูถูกผมเนี่ยผมเคยเจอกับผมเอง มีคนคนหนึ่งดูถูกผมว่าไอ้นักแสดงเต้นกินรำกินเรียนก็ไม่จบปริญญาตรี แล้วมึงจะไปทำอาชีพอะไรเลี้ยงผู้หญิง จะทำอาชีพอะไรที่จะได้เงินมาถ้าวันหนึ่งไม่มีใครจ้างมาเล่นละครเล่นหนังแล้วจะทำอะไรเรียนก็ไม่จบ นั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในใจผมมาตลอดผมเรียนไม่จบผมเรียนปวชปวส ไม่จบ ผม คำดูถูกผมนั้นน่ะมันเป็นสิ่งทำให้ผมฮึกเหิม ทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วมึงก็ดูวันหนึ่ง สิ่งที่คุณดูถูกผมไว้ผมจะทำให้คุณรู้ว่าคนอย่างผมเนี่ย คุณดูถูกไม่ได้ จากนั้นมาผมไปเรียนหนังสือ ไปเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรี ที่ ราชภัฏธนบุรี นะครับแล้วตอนที่ผมจบราชภัฏธนบุรีนั้น ผมได้เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัย กล่าวปฏิญาณต่อหน้า รัชกาลที่10ยิ่งใหญ่มากที่สวนอัมพรนักศึกษา 4,000 กว่าคน แล้วผมเรียนจบปริญญาตรีเสร็จปั๊บผมเรียนปริญญาโทต่อที่รามคำแหง ผมเรียนอยู่2 ปีผมจบปริญญาโท ผมไม่รู้เลยว่าณวันนั้นถ้าไม่มีคำดูถูกวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ผมรู้เลยว่าประโยชน์ของคำดูถูกเนี่ยทำให้เราฮึกเหิมทำให้เรามีการต่อสู้แรงต่อสู้ต้านทานต่อไอ้คนที่มันดูถูกเราทำให้เขารู้ว่าเฮ้ย คนอย่างเรามันไม่ใช่คนที่จะมาดูถูกง่ายๆถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับถ้าใครดูถูกเรา ต้องเอาคำที่ดูถูกเขามาเป็นประโยชน์สร้างแรงบันดาลใจให้เราให้ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Thairath Talk กบเพชรผลิตโชคนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับมาอวยพรนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 2 ปีของ Thairath Talk นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีแฟนๆจำนวนมากนะครับ ติดตามผลงานนะครับ ก็และมีโอกาสคงจะได้เจอกันนะครับ
Happy Birthday นะครับสำหรับ Thairath Talk นะครับก็ครบรอบ 2 ปีแล้วนะฮะขอให้อยู่คู่กับทางแฟนๆของ Thairath Talk ไปนานๆนะครับแล้วก็ เจาะลึกนะฮะสำหรับการสัมภาษณ์ในบุคคลแต่ละบุคคลนะครับที่แฟนๆชื่นชอบ แล้วก็อยากจะรู้เรื่องราวของเขานั้นๆนะครับหรือว่าคนที่เป็นกระแสเป็นประเด็นอยู่ในช่วงนั้นนะครับแน่นอนครับว่าเดี๋ยวตัวพี่เองก็จะเป็นอีกหนึ่งในแขกของ Thairath Talk นะครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ Thairath Talk นะครับเมื่อจะครบรอบ 2 ปีเร็วๆนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากได้มาพูดได้มาคุยในสิ่งที่ อยากจะพูดอยากจะคุยกันนะครับ เพราะว่ารายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่มีคนสนใจเยอะมากนะครับผมอยากจะให้รายการ Thairath Talk เนี่ยอยู่กับพี่น้องประชาชน หาแต่สิ่งที่ดีหาดาราที่หรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับมาพูดมาเล่าในสิ่งที่ดีๆพร้อมที่พี่น้องประชาชนจะเป็นแบบอย่างหรือฟังแล้วเกิดประโยชน์นะครับฟังแล้วมีแรงบันดาลใจผมเป็นคนหนึ่งที่จะติดตามรายการนี้ตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขตลอดไปนะครับยินดีด้วยครับครบรอบ2ปีครับผมสวัสดีครับ
ครับในฐานะที่ Thairath Talk นะครับครบรอบ2ปีนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับติ๊กเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Thairath Talk 1ใน2ปีนั้นนะครับก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาส มาทอล์กด้วยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับรายการด้วย แล้วขออวยพรนะครับให้รายการเนี่ยครับก้าวต่อไปแล้วก็มีสิ่งที่มันดีๆ เข้าสู่ Thairath Talk นะครับแล้วก็ขอให้ผู้ชมติดตาม Thairath Talk เยอะๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามติ๊กด้วยนะครับติ๊กเองก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้แล้วนะครับติ๊กมาแล้ว Happy Birthday ครับครบรอบ2ปีกับ
สวัสดีค่ะ น้องลำไยไหทองคำค่ะ ครบรอบ 2 ปีนะคะ Thairath Talk นะคะ น้องลำไยก็ขอให้รายการ Thairath Talk นะคะ อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะ แล้วก็ให้เรตติ้งนะคะ ดีๆ แบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
Happy Birthday Thairath Talk ครับผม 2 ปีแล้วนะ 2 ขวบแล้ว Thairath Talk ก็ วันนี้พูดก่อนเลยเล็กๆได้มาสัมภาษณ์ Thairath Talk มานั่งคุยกับพี่เลใน Thairath Talk รู้สึกว่า อยากให้มีรายการแบบนี้เยอะๆครับผม มันทำให้เราได้ มันเป็นรายการที่มีคุณค่าครับผมก็ขอให้พี่ๆทีมงาน Thairath Talk นะครับผมแล้วก็พี่เลด้วย Thairath Talk พบเจอแต่ความสุขนะครับผมแล้วก็ได้ผลิตอะไรดีๆ แบบนี้มาให้คนไทยเราได้ดูกันไปเรื่อยๆครับผม Happy Birthday ครับ
สวัสดีค่ะ Very very happy birthday นะคะ Thairath Talk นะคะ ก็ขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้ทีมงานทุกๆท่านนะคะ รวมถึงท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็ขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งอย่างนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ Thairath Talk ด้วยนะคะ ที่เป็นโชว์ที่แบบทุกคนชอบดูกันมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมขอบคุณครับ